เราเคยมีแขกรับเชิญท่านหนึ่งฮะที่เธอเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายนะครับ แล้วเธอก็ได้สัญญากับรายการตีสิบไว้ว่า ถ้าเธอไม่เสียชีวิต ในเดือนมิถุนายนปี หกสิบเอ็ด เธอจะกลับมาตรงนี้และดื่มฉลองด้วยกันครับ มันต้องฉลองใช่ไหมครับ
ต้องฉลองต้องฉลอง
ต้องฉลองตามสัญญาเอามา น้ำแดง
ขอบคุณค่ะ
<laughs>
มโนได้ว่าเป็นไวน์
มโนได้ว่าเป็นไวน์นะครับ นี่คือการเฉลิมฉลองเชียร์ เป็นมะเร็งครั้งที่สอง เห็นบอกว่าจะไม่ยอมให้คีโมตอนนั้น ทำไมถึงไม่ยอมให้คีโม
บอกคุณหมอบอกว่า คุณหมอพี่ไม่ไม่ยอมให้คีโมอีกแล้วแหละคุณหมอเสียงเสียงค่อนข้างดุ ทำไมอ่ะ
อืม
ไม่อยากหัวล้านหัวล้านก็ใส่วิกสิ
อืม
ไม่อยากหน้าดำรองพื้นอ่ะเขามีไว้ทำไมเขาก็ให้ทาหน้า
<laughs>
กำลังใจจากคนรอบข้างจากเพื่อนก็ก็สำคัญค่ะเพื่อนที่บดินทร์นี่ชอบเอา โปรแกรมเที่ยวมาล่อก็ตะเกียกตะกายไม่ยอมตายเพราะอยากเที่ยว
เออเออเออตะเกียกตะเกียกตะกาย
ก็ก็ก็ ไปไปเที่ยวกับเพื่อนเพื่อนเขาก็ take care ดูแลบอกว่าต้อม เธอทานอะไรได้บ้างไม่ได้บ้าง เราก็บอกว่าก็บอกว่าเธอสั่งมาเลยเธอจะอยากทานอะไรเธอสั่งมาเลยเราจะเลือกทานของเราเองอันไหนที่เราทานไม่ได้เราก็จะเขี่ยทานแต่ผักก็ได้เพื่อนก็สบายสั่งของเขามาเลยเรามาเดินเลือกกูกินอะไรได้มั่งวะ <laughs> แล้วก็เวลาเดินก็จะเกาะผู้ชายหน่อย
ไม่แล้วผู้หญิงไม่เกาะเหรอทำไมต้องไปเกาะผู้ชาย
ผู้ผู้หญิงเขาผู้หญิงส่วนมากเขาจะตัวเล็กเพราะพี่ตัวใหญ่ไงฮะ
อ่า
อ๋อ
พี่อาจจะไปพาเขาล้มก็ได้
อ๋อโอเค
เน้นผู้ชาย
เป็นผู้ชาย